ท่านสาธุชน กำลังเปิดเครื่องเสียงรับฟัง รายการธรรมะตอนเช้า ประจำวันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบสอง เบื้องต้น เสนอพุทธภาษิตบทว่า ปวิเวกรสังปิตวา รสัง อุปสมัสสังจัก นิทโรโหติ นิปปาโป ธัมมปีติรสะ ปิวัง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า บุคคล ผู้ดื่มรสอันเกิดแต่วิเวก รสแห่งธรรม เครื่องเข้าไปสงบกิเลส ดื่มรสแห่งปิติอันเกิดแต่ธรรมแล้ว ย่อมเป็นผู้หมดความกระวนกระวาย ไม่มีบาป พุทธภาษิตบทนี้ กล่าวถึงเรื่องของ ความวิเวก หากจะกล่าวถึงความวิเวกนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ธรรมะ ใน <coughs> ช่วงนี้นี่กำลัง ได้ยินกระแสของคำถามที่ว่า ธรรมะคืออะไร ไม่ว่าคำถามนี้จะมาจากใครบุคคลใดก็ตามแต่ว่า มีความหมายสำหรับทุกคน ธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือ ธรรมชาติ อย่างที่เคยนำเสนอเมื่อ นานมาแล้ว ของท่านอาจารย์พุทธทาสท่านบอกว่าธรรมะ สี่ความหมาย ธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคือ คือหน้าที่ ที่จะต้อง ปฏิบัติตามกฎของธรรมชาติ ธรรมะคือผล ที่เกิดจากหน้าที่ ที่จะต้องปฏิบัติตามกฎของธรรมชาตินั้นๆธรรมะในสี่ความหมาย นะ ทีนี้ธรรมะก็คือ จะมองเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้ นะทุกอย่างนั้นเป็นธรรมดา แม้แต่ธรรมชาติในขณะนี้มีฝนฟ้าตกลงมาอย่างต่อเนื่อง บางพื้นที่ก็มีน้ำท่วม ก่อนหน้านี้ เมื่อ สองเดือนก่อน ภาคเหนือของประเทศไทยก็ได้รับ หรือว่าประสบกับปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมอย่างหนัก มาเวลานี้ ก็เป็น เวลาของภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม แต่จริงๆแล้วเรื่องของดินฟ้าอากาศ ไม่ว่าภัยทางธรรมชาติชนิดไหน ก็เกิดขึ้นมาอย่าง ตลอดทุกๆปี นะ อยู่ที่ว่า ปีไหนมีความรุนแรงมากรุนแรงน้อย ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่กล่าวเนี่ย ดินน้ำลมไฟ แม้แต่ในร่างกายของเราธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ สิ่งที่มนุษย์คิดค้นหรือประดิษฐ์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์กลไก ระบบคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ อะไรต่างๆ ก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ แต่ยากที่เราจะมองให้เป็นธรรมดา นอกจากว่าคนที่ ทำจิตทำใจให้เข้าถึงธรรมะ มองธรรมชาติให้เป็นธรรมะ เช่นการเกิดแก่เจ็บตาย ไม่ว่า คนสัตว์หรือว่าพืชสิ่งมีชีวิตในวัฏจักรของโลกนี้ จะต้องมีความเปลี่ยนแปลง จากไม่มี หรือเกิดขึ้นตั้งอยู่ที่สุดก็ ดับไป อย่างที่ไม่มีใครสามารถจะหลีกเลี่ยงได้ นี่ ธรรมะในประการแรกตัวธรรมชาติ ธรรมะในประการที่สอง ก็คือนำธรรมะพระธรรมคำสั่งสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ตรงตรัสรู้ หรือที่เราท่านทั้งหลายเคยได้ยินได้ฟังว่า ธรรมะคือคุณากรส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล อันนี้ไม่ใช่เป็นการนำมาตอบเล่นๆ บางคนเวลาเขาถามว่าธรรมะคืออะไรก็จะ สวดบททำนองสรภัญญะบทนี้เป็นการตอบ แต่ในความจริง ก็ใช้ได้ นะธรรมะคือคุณากรหมายถึงคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อใช้ในการ ดำเนินชีวิต โดยมีหลัก ที่เราชาวพุทธรู้กันอย่างดีคือศีลสมาธิปัญญา เป็น ธรรมะในการดำเนินชีวิต ประการต่อมาธรรมะ ที่ใช้ในการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงใช้การแสดงธรรม เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา จะเห็นได้ว่า ศาสนาพุทธนี่ก็เป็นศาสนาหนึ่งในโลกที่มีอายุยืนยาวนาน ก็ ก็ธรรมะนั่นแหละ ที่เป็นสิ่งสืบทอดมาถึงเราท่านทั้งหลายจนถึงทุกวันนี้ ยุคสมัยแรกๆองค์พระศาสดาและก็อริยสาวก ก็ใช้การ เดินเท้า ไปเผยแผ่ไปเผยแพร่ธรรมะในถิ่นต่างๆโดยการเทศน์โดยการกล่าวโดยการบอกโดยการสอน หรือบางคราวไม่พูดแต่เป็นการปฏิบัติให้เห็น จน ผู้คนเกิดความศรัทธาเลื่อมใส นับถือพระพุทธศาสนา ต่อมาเมื่อโลกมีวิวัฒนาการที่เจริญยิ่งขึ้น การเผยแผ่การถ่ายทอดธรรมะก็จะมีรูปแบบที่ พัฒนาไปตามยุคสมัย เช่นเป็นการจารจารึก ลงบนวัสดุไม่ว่าจะเป็นแผ่นหินแผ่นไม้ ใบไม้ คัมภีร์ใบลานต่างๆหนังสือสมุดบันทึกลง เทปคาสเซ็ตแผ่นซีดี memory card เดี๋ยวนี้ก็อยู่ใน ลักษณะของสื่อโซเชียลต่างๆมากมาย พัฒนา เรื่อยมานี่คือการ สืบทอดพระพุทธศาสนาด้วยธรรมะ นะ สำคัญที่สุดพระพุทธศาสนานั้น เน้นเรื่องคุณค่าของมนุษย์ นะ ว่าธรรมะมีขึ้นมาแล้วเกิดขึ้นมาแล้วพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับมนุษยชาติ โดยมองว่าทุกคนนั้น เป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ประโยคนี้สำคัญที่สุด ญาติโยมท่านผู้ฟังใครท่องประโยคนี้ไว้ได้ในใจ ถือว่าได้รับประโยชน์สูงสุด กับธรรมะ มอง โลกมนุษย์เพื่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายว่าเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ทุกคนต้องตกอยู่ภายใต้กฎของธรรมชาติ คือเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น เมื่อรู้เช่นนี้เราก็จะ พยายาม ทำชีวิตให้มีคุณค่า โดย ใช้ชีวิตให้ถูกต้องถูกทำถูกทาง มี โอกาสก็ช่วยเหลือเกื้อกูลเมตตา ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เพราะรู้อยู่แล้วว่า เราทุกคนนั้นตกอยู่ภายใต้อำนาจกฎของธรรมชาติ แล้วจะ เบียดเบียนกันไปทำไม ในเมื่อ พญามัจจุราชหรือมรณภัยคือความตาย รอเราอยู่ทุกคน นะหรือ เราไม่เบียดเบียนกันแต่ว่า ร่างกาย หรือว่า ชีวิตของเรานี่ ล้วนแล้วแต่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนกันเกือบทุกคนในสิบคนร้อยคนหาน้อยนักที่จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน นี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งตัวหนึ่ง ของธรรมชาติ ร่างกายนั้นเสื่อมไปตามวันเวลา แต่ว่าจิตใจนั้น มันไม่ได้เสื่อม เคยนำเสนอได้ว่า แม้ร่างกายจะ แก่ชราทรุดโทรมลงไป แต่ว่าจิตใจนั้นมันไม่แก่ นะจิตใจนั้นมันเป็น ลักษณะธรรมชาติ ที่มีความ เก็บในเรื่องของ กุศลและอกุศล ภายในจิตใจและก็ไม่ไม่เต็มด้วย นะสามารถเก็บได้เต็มที่เลย นะ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝึกจิต การฝึกจิตก็บอกแล้วว่าโอกาสในการฝึกจิต ให้ได้รับประโยชน์หรือว่าได้รับผลที่ดี ก็ต้องหาที่เหมาะๆในพระไตรปิฎกก็ดีหรือว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี พระองค์จะสอนภิกษุว่าโน่นภิกษุทั้งหลาย โคนไม้ เรือนว่าง หรือว่าป่าชัด ที่วิเวก ถ้าไปอยู่ในที่เช่นนั้นก็จะได้รับความสงบสงัด สมาธิเจริญเกิดได้ง่าย แต่ว่าญาติโยมยุคปัจจุบันนั้น จะไปหาที่สงบสงัดมันก็ ยากสักนิดหนึ่ง เพราะเดี๋ยวนี้เป็น ตึกเป็นคอนกรีตเป็นถนนหนทางที่เจริญมาก นะ แม้ว่าไม่มีสถานที่สงบสงัดอย่างนั้นแต่ว่าพยายามทำใจทำจิตของเรา ให้อยู่กับสมาธิ สติปัญญาให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ แต่ถ้าให้ดีก็คือนั่นแหละ ต้องหาที่สงบสงัดที่เป็นธรรมชาติ เพราะเดิมแท้จิตเดิมแท้ของเรานั้น มันไม่ได้ มีความวุ่นวายเหมือนปัจจุบันนี้ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงมา แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนโลกให้กลับไปเหมือนเดิมได้อีกแล้ว ต่อให้ทุกคนมาร่วมกันปลูกต้นไม้ปลูกป่า หรือว่าหยุดการประดิษฐ์คิดค้นต่างๆมันไม่มีทางเป็นไปได้ สายน้ำไม่มีวันหวนกลับวันเวลาไม่ไม่มีวันหวนกลับฉันใด โลกมันก็เปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าเรื่อยๆอย่างนี้ ที่สุดก็คงจะแตกสลายไม่รู้กี่พันปีก็แล้วแต่ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ นี่คือเป็นธรรมชาติเหมือนกันที่ต้องยอมรับความจริง นะวันนี้เป็นวันพระแล้วก็วันสิ้นเดือนด้วยท่านผู้ฟัง ก็เลย ต้อง เน้นย้ำเรื่องความสำคัญของชีวิตว่า ให้รีบขวนขวาย ทำความดี ให้มากที่สุดเท่าที่จะ มากได้ เพราะว่า สิ่งต่างๆเมื่อผ่านไปแล้ว เหมือนที่บอกไม่สามารถ กลับไปแก้ไขได้ นะอดีตกลับไปแก้ไขไม่ได้ อนาคต ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันเท่านั้น ที่จะ ทำให้ดีที่สุดนะแต่ว่า จริตนิสัยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะพระพุทธเจ้ารู้ตรงนี้ ก็เลย แสดงธรรมะในรูปแบบต่างๆให้เหมาะกับจริตนิสัยของ แต่ละคน เหมือนญาติโยมที่ฟังรายการอยู่ตอนนี้ บางคนก็อยู่ในช่วงของ ปฐมวัยแต่อาจจะน้อยหน่อย บางคนก็อยู่ในช่วงมัชฌิมวัยวัยกลางคน หลายท่านก็อยู่ในช่วงปัจฉิมวัย เขาคิดว่าคนปัจฉิมวัยจะมาก ที่สุดในกลุ่มของผู้ฟัง ตกมาโยม คุณตาคุณตาคุณยาคุณยายเป็นอีกความส่วนใหญ่ รายการธรรมะ เนี่ยความแตกต่างตรงนี้ ทำให้ความสนใจ ธรรมะของเราก็ต่างกันไปด้วย เพราะว่าการมองโลกมองชีวิตมันต่างกัน แต่ตัวธรรมะเมื่อปฏิบัติหรือกฎแห่งกรรมเมื่อเรากระทำแล้ว มันให้ผลโดยไม่เลือก ว่าคุณจะเป็นเด็กคุณจะเป็นคนกลางคนหรือคุณจะเป็นคนแก่ แต่เมื่อทำกรรมแล้ว มันให้ผล จากการกระทำ หรือพูดง่ายๆทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เนี่ย จึงควร <coughs> ระลึกตรงนี้ไว้มาก แล้วเมื่อถึงคราว เราจะหาทางลัดไม่ได้ หมายถึงว่า บางครั้งพอได้รับความทุกข์ ตอนแรกอาจจะไม่สนใจธรรมะ แต่พอมีความทุกข์ชีวิตมีปัญหา ต้องการธรรมะมาแก้ไขแบบเร่งด่วน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เสมอว่า บุญบารมีหรือว่า สิ่งดีๆกุศลนั้นมันจะเกิดขึ้นได้ก็เมื่อมีการสั่งสม และการสั่งสมไม่ใช่ว่าสั่งสมวันเดียว เหมือนที่คนโบราณบอกว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียว ฉะนั้นคนที่ไม่ประมาทในชีวิตทุกวันพระที่ผ่านมาสั่งสมบุญกุศล พอถึงคราวที่ได้ใช้บุญกุศลก็ได้ใช้โดย โดย โดยสวัสดีนะ หรือว่ามี ผู้อุปถากอุปถัมภ์มาสนับสนุน แต่ถ้าเราไม่ได้สั่งสมบุญไว้เลย เหมือนกับว่า เราต้องการจับจ่ายใช้สอยไม่มีเงินในบัญชีสะสมเลย แล้วจะเอาอะไรมาใช้ บุญก็เหมือนกัน หากไม่ได้สั่งสมมาแต่ก่อน บุรพกรรมก่อน หรือว่า ในอดีตปัจจุบันก็เลยไม่มีนั่นเอง นี่แหละ สำคัญคือทำปัจจุบันให้ดี พระพุทธองค์ทรงเน้นเรื่องของ ปัจจุบัน อย่าอาลัยอาวรณ์ถึงสิ่งที่ล่วงแล้วอย่าเพ้อฝันถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง นี่นะ ใช้ชีวิตให้ถูกต้อง การจะมีชีวิตที่ถูกต้องก็คือมีความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นเอง สัมมาทิฏฐิตามหลักของอริยมรรคมีองค์แปด เห็นชอบเห็นถูกคิดชอบ คำพูดวาจา หรือว่าการกระทำ <coughs> เนี่ยความเพียรความพยายาม เนี่ยทุกอย่างต้อง เป็นไปด้วย ธรรมะ มีส่วนเข้ามาประกอบนะ พยายามอย่าทำในสิ่งที่ นอกเหนือธรรมะ ธรรมะในที่นี้หมายถึงว่าในส่วนของกุศลนะ จริงๆธรรมะมันคือคำกลางๆ ความไม่ดีก็เป็นธรรมะประการหนึ่ง หมายถึงว่าความจริงนะสัจจะประการหนึ่ง สิ่งดีก็เป็นธรรมะอีกประการหนึ่ง กุศลกับอกุศลนั่นเอง ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนบ้านเมืองเราจะเป็นอย่างไร แต่ว่า ธรรมะก็คือธรรมะนั่นแหละ ให้ผลไปตามหน้าที่หรือกิจที่จะต้องทำ นะ เนี่ยเวลานี้ โลกกำลัง เสี่ยง ที่จะเกิดสงครามโลกหรือไม่ ท่านผู้ฟังก็คงจะได้ ดูข่าวหรือทราบข่าวแล้ว ว่าเวลานี้ กำลังเกิดปัญหา ระหว่าง ประเทศยูเครนกับรัสเซีย แต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้วันนี้เรายังมีเวลา ที่ไม่ประมาทในธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ในโลก เนี่ย ถ้าถามว่าเวลานี้ใครยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ญาติโยมนึกถึงใคร นึกถึงโดนัลด์ทรัมป์เหรอ นึกถึงท่านปูตินรัสเซียเหรอ แต่ว่าถ้าเป็นชาวพุทธนี่เราจะนึกถึงพระ สัมมาสัมพุทธเจ้า ดังที่พระองค์เคยเปล่งพระวาจาว่าเป็นผู้เลิศแห่งโลกนะ อัคโคมัสมิโลกัสสะ เชโตอมิสมิโลกัสสะ เซโตอมิสมิโลกัสสะนะ พระองค์เป็นผู้เลิศเป็นพี่ใหญ่แห่งโลกเป็นผู้ประเสริฐที่สุดแห่งโลก เนี่ยพระองค์กล้าประกาศเป็นอาสภิวาจาอาถรรพ์ ในคราวที่ เสด็จอุบัติขึ้นมาในโลก เนี่ย นี่คือผู้ยิ่งใหญ่เจริญจริงๆก็คือต้องการ ให้โลกเจริญโดยไม่เบียดเบียนกัน นะ เพราะธรรมทั้งหลายนั้นปรากฏแก่บุคคลผู้ใด พระพุทธเจ้าบอกว่ามีแต่เหตุเกิด มีเหตุมีผลนั่นเอง ยะถาเวปาตุปวันติธัมมานะ มีเหตุเป็นแดนเกิดทุกอย่างเกิดแต่เหตุ แม้ความสุขความทุกข์เทวดาหรือมารก็เกิดแต่เหตุ เราจะถึงที่สุดแห่งทุกข์หรือนิพพานก็มีเหตุมีปัจจัยให้ไปถึง เนี่ย เนี่ยบอกแล้วว่าไม่ประมาท ทุกอย่างนั้น เปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดเวลาวยธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาติถะปัจฉิมวาจาครั้งสุดท้ายที่ตรัสเอาไว้ เรื่องของความ ไม่ประมาท เอาทีนี้จะกล่าวว่า <coughs> ปัญหาในโลกนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร ความขัดแย้งเกิดขึ้นเพราะอะไร ความขัดแย้งนี่เกิดขึ้นเพราะ มีบางคน เห็นผิด เช่นเกิดจากความ ตระหนี่ มัจจริยะ ภาษาไทยว่าขี้เนียน ตระหนี่อะไร เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน ตระหนี่ สิ่งของ ตระหนี่ที่อยู่ เนี่ยที่เขาเกิดสงครามโดยมากนี่ ตระหนี่ที่อยู่นะ หรือว่า <coughs> ไม่อยากให้คนอื่นมาอยู่ในดินแดนของตน หวงขั้น ถิ่นที่อยู่อาศัยประเทศเขตแดนท้องถิ่น เนี่ยถ้าเป็นวัดก็ หวงวัดหวงกุฏิอย่างนี้ หวงที่อยู่อาศัย แต่ถ้าระดับ กว้างขวางระดับโลกก็คือหวง เขตแดนประเทศกัน เกิดการสู้รบแย่งชิงกันเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ ประการที่สองพระพุทธเจ้าตรัสว่า หวงความเป็นพวก คือชาติพงศ์พันธุ์ ท่านผู้ฟังคงเคยได้ยินใช่ไหม คนที่เป็นชาวยิวนี่โดยมากจะถือเชื้อชาติ หรือว่าในศาสนาพุทธเราคนที่เป็น ชนชาติของอริยกะ มักจะถือชนชาติชนชาติชนชั้นพราหมณ์ คิดว่าดีกว่าชนชั้น จันทานหรือว่าชนชั้นอื่นในสังคมเนี่ย หวงกั้นกลุ่มกัน ว่าใครเป็นเชื้อชาติอะไร นี่ก่อนหน้านี้เห็นไหม เจ้าของ แพลตฟอร์มที่ชื่อ TikTok เป็นชาวสิงคโปร์ แต่ว่าตอนนั้นมีปัญหาใช่ไหมที่เขาต้องการ เรื่องของเศรษฐธุรกิจ เขามองว่าเป็นคนจีนใช่ไหมเป็นคนจีนเป็นคน ต่ำต้อยว่าว่าอย่างนั้น แต่บอกไม่ได้เป็นคนจีนเป็นคนสิงคโปร์ <laughs> ก็โต้เถียงกันอยู่ เนี่ยลักษณะของการ หวงพรรคหวงพวกหวงเผ่าหวงเผ่าพันธุ์ชาติพันธุ์ นี่ เรียกว่ากุลมัจฉริยะตระหนี่ตระกูล ประการที่สามหวงกั้นผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติ ลาภต่างๆสมบัติ ทรัพย์สินต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น สังหาริมทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีการหวงกัน นะ ในประเทศไทยนี่ เห็นไหมบาง ขออภัย บางบริษัทนี่สัมปทาน น้ำมันผูกขาด หรือว่าสัมปทานเหมืองแร่ผูกขาด สัมปทานอะไรต่างๆผูกขาด จนได้รับประโยชน์อยู่เจ้าเดียวเจ้าใหญ่นี่แหละหวงกั้นลาภไม่มีการ แบ่งปันกับผู้อื่น ประการที่สี่หวงกั้นชั้นวรรณะ เช่นบางคนก็ หวงความรู้ มหาวิทยาลัยใหญ่ๆการจะสอบเข้าการเรียนนี่การเข้าเรียนนี่ยาก เนี่ยเนี่ยอย่างบ้านเราก็มีบางโรงใช่ไหม ที่ลูกหลานของท่านอยากเข้าเรียนแต่เข้าเรียนไม่ได้ แต่ส่วนหนึ่งมาจากพื้นที่มันเต็มด้วย เมื่อมีหลายคนต้องการเข้าไปอยู่มันก็เป็นการแออัด การคัดกรองเลือกบุคคลที่เหมาะสมที่สุด ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ กีดกั้น แต่ว่าบางพื้นที่นั้น กีดกั้นเพราะว่าหวง นะไม่ใช่ที่นี่นะหมายถึงว่าพูดภาพรวม หวงความรู้หวงคุณสมบัติหวงคุณวุฒิหวงความดีงาม หวง หวงหวง <coughs> หวงภูมิปัญญาธรรม จำได้ไหมท่านผู้ฟังเคยนำเสนอว่า ประเทศไทยเราเสียทีให้ต่างชาติแล้วเรื่องของการจดลิขสิทธิ์ ข้าวหอมมะลิ เห็นไหมตอนแรกเราไม่หวงไว้เองที่สุดของเอาไปจดแล้ว <laughs> หรือว่า สิ่งผลิตคิดค้นต่างๆที่เราเป็นคนคิดขึ้นมาแต่ว่าพอมีผู้อื่นเห็นประโยชน์เขาก็เอาไปจดลิขสิทธิ์เนี่ยคนไทยใจกว้างมีน้ำใจไม่หวงทีแรก พอตอนหลังหวงขึ้นมาไม่ทันแล้ว <laughs> เนี่ยก็ธรรมดาของมนุษย์นะ ก็หวงเรียกว่า ธรรมมัจฉริยะ เนี่ยพอเกิดลักษณะการหวง สี่อย่างเนี่ย ทบทวนอีกครั้งนะ ประการแรกนี่หวงที่อยู่อาศัย ประการที่สองก็คือ หวง หรือว่าตระหนี่เรื่องของ ตระกูล ตระกูลประการที่สาม หวงเรื่องของลาภผลประโยชน์ประการที่สี่เรื่องของ วรรณะหรือว่าคุณงามความดี นี่เป็นสาเหตุของการ เบียดเบียนทำร้ายกัน นะสู้รบกัน จะรบหนักรบเบารบเล็กรบน้อยก็ เป็นเหตุให้เกิดการสู้รบ อย่างที่ยกตัวอย่างว่า ข่าวดังในช่วงนี้ใช่ไหม <coughs> ประเทศรัสเซียกับประเทศยูเครนจริงๆรัสเซียกับยูเครนนี่ เป็นเหมือน พี่น้องกันนะเพราะว่าไม่ได้ไกลกัน เหมือนคนไทยกับคนจีน คน คนลาว <laughs> คนเขมรเนี่ย หรือว่า บริเวณใกล้เคียงเนี่ย พม่าเนี่ย เราก็มาจากพื้นฐานหรือว่า บรรพบุรุษนี่ ก็คือเผ่าพงพันธุ์เดียวกันแหละคนโซน ตะวันออก แต่ว่า เมื่อหลายปีเข้ามาเข้ามาหลายปีผ่านไปผ่านไปก็คือการแบ่งแยก เนี่ยยูเครนกับรัสเซียเดิมทีก็ เป็นพวกเดียวกัน แต่ก็เกิดความ ขัดแย้งขึ้นมาเพราะว่า ไม่มีใครระลึกถึงในอดีตที่ผ่านมา เนี่ยวิชาประวัติศาสตร์จึงไม่ควรนำออกจากบทเรียนในโรงเรียน เพราะว่าลูกหลานของเราจะได้รู้ประวัติศาสตร์ของชาติไทย ว่ามาถึงทุกวันนี้ได้อย่างไร และจะมีความกตัญญูกตเวที แต่ว่าอย่างที่ยกตัวอย่าง ยูเครนรัสเซียนี่คงจะไม่ทันแล้วล่ะ หลายๆประเทศหลายๆพื้นที่นี่คงจะไม่ทันแล้วจะไปอธิบายอยู่ ว่าอย่ารบกันตาจริงๆเราพี่น้องกันนี่ <laughs> ไม่ทันแล้ว นะ ความเปลี่ยนแปลงของสหภาพโซเวียตล่มสลายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ตอนที่ ประเทศ <coughs> ยูเครนต้องประกาศเอกราช เป็นตัวของตัวเอง นะ ทีนี้พอประกาศเอกราชนี่ อาวุธนิวเคลียร์ที่สร้างขึ้นใน สงครามโซเวียตยุคนั้นก็ตกเป็นพื้นที่ของยูเครน หัวรบนิวเคลียร์ประมาณ หนึ่งพัน กว่าหัว เป็นกรรมสิทธิ์ของยูเครน เนี่ยพอมีหัวรบนิวเคลียร์ก็ มีอำนาจ ก็เลยไม่กลัวประเทศอื่น เนี่ย ก็น่ากลัวเหมือนกันถ้าเกิดว่ายูเครนเกิด ต้องการ ยิงนิวเคลียร์ขึ้นมาใส่ประเทศอื่นก็เกิดความเสียหาย ต่อมาก็มีการ เรียกว่าเซ็นสัญญา สนธิสัญญาร่วมกัน เรียกว่าข้อตกลงของบูดาเปสต์ ว่ายูเครนนี่จะกำจัดทิ้งอาวุธนิวเคลียร์ เพื่อให้โลกนี้มีความสุขมั่นคง เขาเซ็นกันแล้วนะสัญญา แต่ว่าต่อมานี่ก็มีปัญหาอีก นะเพราะว่ากลัวว่า ประเทศรัสเซียหรือบางประเทศนั้นไม่ทำตามสัญญา ก็เลยจีกสัญญาทิ้ง <laughs> เนี่ย เนี่ยในมุมมองของวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียท่านก็ กลัวว่ายูเครนนั้น จะไปเข้ากับ สหรัฐหรือนาโต้ ทำไมถึงกลัว ถ้ายูเครนไปเข้ากับนาโต้นี่หมายความว่านาโต้เขามี กฎอย่างหนึ่ง ว่าถ้าเกิดสมาชิก โดนโจมตี ก็เท่ากับว่า โจมตีนาโต้ทั้งหมดเนี่ยเนี่ยคือชนวนที่จะไม่เกิดสงครามโลก คือเลือกฝ่ายนั่นเอง เรียกว่าพันธมิตรทางการโลก ท่านผู้ฟัง คนเก่าๆแก่ๆของประเทศไทยคงจะจำได้ใช่ไหม สงครามญี่ปุ่นสงครามโลกที่เกิดขึ้นนี่ไทยเราก็ต้องเลือกฝ่ายนะ ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนในยุคนั้นสมัยนั้น แต่จริงๆไม่ว่าเลือกฝ่ายไหนเมื่อสงครามเกิดขึ้นการรบสู้เกิดขึ้นมีแต่ความเสียหายนะอย่างอย่างตอนนี้ ถ้าเกิดรัสเซียรบกับยูเครนจริงๆเนี่ย ยูเครนสู้ไม่ได้หรอก เพราะยูเครนนี่มีทหารอยู่ประมาณ สองแสน นาย ส่วนรัสเซียมีประมาณ เก้าแสน นาย อาวุธหนักยูเครนมีรถถังประมาณ สองพัน กว่าคัน แต่รัสเซียนั้นมีมากประมาณหมื่นกว่าคัน เนี่ย เป็นเท่าตัวเลยแล้วก็นิวเคลียร์ ที่มีความเร็วสูงกดทีเดียวไม่ถึงเจ็ดไม่ถึงสิบนาที ระเบิดนิวเคลียร์นั้น ไปไกลถึง ประเทศสหรัฐ <laughs> อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง นะครับวันนี้พูดไปไกลหน่อย พูดเรื่องต่างประเทศยกตัวอย่าง เรื่องของธรรมชาติเรื่องของธรรมะ ว่าจริงๆแล้ว เราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จึงควร มีเมตตาต่อกัน พยายามทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด แล้วชีวิตของเราก็จะมีแต่ความเจริญสุดท้ายนี้ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ ขอแล้วปัจจัยท่านคิดหวังสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรมและวิสัย ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงประสบทุกคนทุกท่าน พบกันใหม่อีกครั้ง วันพรุ่งนี้เดือนธันวาคม เจริญพร